ค่ะ
คูณ
ปลาทู นวด ไปนวดจ้ะไปนวดทุกวันอังคารพี่น้อง บ่แม่นไปเป็นหมอนวดเด้อไปให้เขานวด <laughs> ไปให้เขานวดจ้ะ นวดบ่แม่นไปเป็นหมอนวดเด้อไปให้เขานวด <laughs> ไปให้เขานวดจ้ะ นวด
ฮะ ครับ
ผักชะอมผักค่ะเนาะ ปลาร้า
กันละเวก
ปลาร้าถาดใหญ่จ้ะ ปลาร้าถาด แซ่บบ่ เว้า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 จากน้อยเว้ากับพี่กับน้องเฮาเบิ่งมองมอง
แซ่บแซ่บอยู่
มองเบิ่งกล้องแหน่นี่โอ้ยพี่น้องเฮากำลังเบิ่งอยู่ตัวเออ ผักชะอม ขอบคุณเพื่อนๆที่มารับชมนะคะขอบคุณหลายๆคลิปนี้ก็จบแค่นี้จ้าเนาะ ผ่อนคลายร่างกาย หยุดทุกวันอังคาร
ฮะ ครับ
หายแห้ง น้ำพริกปลาร้าผัดผักนานาชนิดผักปังผักชะอมลวกจ้ะ มื้อนี้กินผักลวกผักต้มเน้อกินอาหารหลอกลวงกินอาหารต้ม ผ่อนคลายร่างกาย หยุดทุกวันอังคาร ไงเอ้ย แซ่บ ชวนเพื่อนๆกินข้าว อีแม่เฮาบ่ฮู้จักอยากอายดอก <laughs> มากินข้าวนำกันมากินข้าวนำกันเด้อมา แซ่บๆมื้อนี้ขอบคุณเพื่อนๆที่มารับชมนะคะขอบคุณหลายๆคลิปนี้ก็จบแค่นี้จ้าเนาะ ผักชะอม สวัสดีพี่น้องสิกินข้าว <laughs> สิกินข้าวกับรายงานโตเนาะเออ กินข้าวกับน้ำพริกพี่แม่เฮาบ่ฮู้จักอยากอายดอก <laughs> มากินข้าวนำกันมากินข้าวนำกันเด้อมา แซ่บๆมื้อนี้เว้าสู่ฟังกินข้าว กินข้าวกับ พริกปลาร้าผัดเนาะ สิฟ้าวกินข้าวสิฟ้าวไป ขอลาเพื่อนๆทุกวันอังคาร เพิ่นว่ามื้อนี้อยากกินแบบถ้วยใหญ่ๆเนาะ อีบ่
ฮะ ครับ
อืม เอามือแล้วก็เนาะเอามือแล้วก็ อืม เอามือแล้วก็เนาะเอามือแล้วก็ กินปลาทูจ้ะกินปลาทูกินปลาทู กินปลาทูกินข้าวแล้วก็กินหวานกินหวานจ้ะกินหวานแซ่บบ่ เว้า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 จักหน้อยเว้ากับพี่กับน้องเฮาเบิ่งมองมอง
แซ่บแซ่บอยู่
มองเบิ่งกล้องแหน่นี่โอ้ยพี่น้องเฮากำลังเบิ่งอยู่ตัวเออ อืม เอามือแล้วก็เนาะเอามือแล้วก็ สวัสดีพี่น้องสิกินข้าว <laughs> สิกินข้าวกับรายงานโตเนาะเออ กินข้าวกับน้ำพริก เที่ยงเที่ยงก็กลับ เที่ยงเที่ยงก็กลับเนาะ กินปลาทูจ้ะกินปลาทูกินปลาทู กินปลาทูกินข้าวแล้วก็กินหวานกินหวานจ้ะกินหวาน ขอลาเพื่อนๆทุกวันอังคาร พี่แม่เฮาบ่ฮู้จักอยากอายดอก <laughs> มากินข้าวนำกันมากินข้าวนำกันเด้อมา แซ่บๆมื้อนี้ เมื่อกี้เขาว่า ผักอะไรพูดเพราะผักค่ะ <laughs>
ครับ ฮะ
เบิ่งหัวพอดู <laughs> แซ่บบ่หัวพอ เมื่อกี้เขาว่า ผักอะไรพูดเพราะผักค่ะ
ครับ ฮะ
ขอลาเพื่อนๆทุกวันอังคาร เมื่อกี้เขาว่า ผักอะไรพูดเพราะผักค่ะ <laughs>
ครับ ฮะ
ก็สู่ฟังกินข้าว กินข้าวกับพริกปลาร้าผัดเนาะ ที่เฝ้ากินข้าวที่เฝ้าไป นี่ อันนี้ก็มีหวานของเฮานี่จ้ะหวานหลวงพ่อเอามาฝาก <laughs> เฮ้ยหลวงพ่อเอามาฝากมื้อนี้วันพระหัวพ่อเอาขนมมาฝากผ่อนคลายร่างกาย หยุดทุกวันอังคาร เที่ยงเที่ยงก็กลับ เที่ยงเที่ยงก็กลับเนาะ ไงเลย แซ่บ เวลามื้อนี้อยากกินแบบถ้วยใหญ่ๆเนาะ นี่ว่าเวลามื้อนี้อยากกินแบบถ้วยใหญ่ๆเนาะ นี่ว่า ผักชะอม ชวนเพื่อนๆกินข้าว ขอลาเพื่อนๆทุกวันอังคาร สวัสดีพี่น้องสิกินข้าว <laughs> สิกินข้าวกับรายงานโตเนาะเออ กินข้าวกับน้ำพริกแซ่บบ่ เว้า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 จากน้อยเว้ากับพี่กับน้องเฮาเบิ่งมองมอง
แซ่บแซ่บอยู่
มองเบิ่งกล้องแหน่นี่โอ้ยพี่น้องเฮากำลังเบิ่งอยู่ตัวเออ สวัสดีพี่น้องสิกินข้าว <laughs> สิกินข้าวกับรายงานโตเนาะเออ กินข้าวกับน้ำพริก เบิ่งหัวพอดู <laughs> แซ่บบ่หัวพอ เมื่อกี้เขาว่า ผักอะไรพูดเพราะผักค่ะ <laughs>
ข้าว ฮะ
ชวนเพื่อนๆกินข้าว แซ่บบ่ เว้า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 จากน้อยเว้ากับพี่กับน้องเฮาเบิ่งมองมอง
แซ่บแซ่บอยู่
มองเบิ่งกล้องแหน่นี่โอ้ยพี่น้องเฮากำลังเบิ่งอยู่ตัวเออขอบคุณเพื่อนๆที่มารับชมนะคะขอบคุณหลายๆคลิปนี้ก็จบแค่นี้จ้าเนาะ เอาแล้วมันหิวก็ให้เราเลี้ยงเลี้ยงอยู่เลี้ยงกินนะ เราอยู่เลี้ยงกินมันหิวพี่น้องไปใส่อันถ้วยใหญ่ๆแล้วขอบคุณเพื่อนๆที่มารับชมนะคะขอบคุณหลายๆคลิปนี้ก็จบแค่นี้จ้าเนาะ ปลาร้า
กาละเวก
ปลาร้าถาดใหญ่จ้ะ ปลาร้าถาด อืม เอามือแล้วเถอะเนาะเอามือแล้วเถอะ ผักชะอม ขอบคุณเพื่อนๆที่มารับชมนะคะขอบคุณหลายๆคลิปนี้ก็จบแค่นี้จ้าเนาะ